มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหา เมณฑกะปัญหา ปฐมวรรค สัพพัญญุตังปัตตะปัญหาที่8ถามว่า พระโคดมเผาอกุศลเสร็จสิ้นแล้วหรือว่ายังเหลืออยู่บ้างจึงได้สำเร็จพระโพธิญาณ พระราชาอาหะ สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีมีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา ตถาคโต สมเด็จพระตถาคตทศพลเจ้า สัพพังอกุสลังชาปยิตวา เผาเสียซึ่งอกุศลทั้งปวงเสร็จสิ้นทีเดียวเจียวหรือ จึงสำเร็จแก่พระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณ อุทาหุหรือว่า สมเด็จพระศาสดาจารย์เจ้า เผาอกุศลไม่หมดมีเศษอยู่ สมเด็จพระบรมครูจึงสำเร็จแก่พระสันเพชรดาญาณประการใด พระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ขอถวายพระพร สมเด็จพระบรมโลกุตมาจารย์ญาณสัพพัญญูเจ้า เผาเสียซึ่งอกุศลทั้งปวงสิ้นเสร็จ จึงสำเร็จแก่พระสันเพชรดาญาณ เหตุยกเสียจากกิริยาที่กระทำกรรมเป็นอกุศลไม่เหลืออยู่ขาดสิ้นทีเดียวบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา สมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดา เสวยทุกขเวทนาอยู่บ้างหรือไม่เล่า พระนาคเสนจึงมีเถระวาจาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพร สมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดา เสวยทุกขเวทนาเมื่อสะเก็ดศิลากระเด็นมาถูกพระบาท บังเกิดห่อพระโลหิตขึ้นมาครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง บังเกิดพระอาพาธลงพระโลหิตที่บ้านเวลุวคาม ชีวกโกมารภัจประกอบพระโอสถเป็นยาประจุถวาย ด้วยความเลื่อมใสในพระองค์ อันหนึ่ง เมื่อบังเกิดพระวาโยกำเริบขึ้นมาในพระสรีระกาย พระอานนท์ถวายอุทกังร้อนให้เสวยเพื่อระงับพระอาพาธที่กำเริบนั้นขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีมีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา ผู้เป็นเจ้าว่ากับโยมว่า สมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดาจารย์เจ้า เผาเสียซึ่งอกุศลสิ้น ไม่มีที่กระทำให้เหลือเศษ จึงสำเร็จแก่พระสันเพชดายาน ถ้าฉะนั้นแล้ว ต้องการอะไรเล่าที่พระองค์เจ้าเสวยทุกขเวทนาอาพาธเล่า ถ้าอกุศลสิ้นแล้ว ที่จะมีทุกขเวทนาอาพาธหามิได้ คำที่ว่า สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเจ้า เผาเสียซึ่งอกุศลสิ้นเสร็จ ได้สำเร็จแก่พระสันเพชดายาน จะมิผิดหรือ ประการหนึ่งเล่า ถ้าว่าสมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดาจารย์เจ้า เผาอกุศลเสร็จสำเร็จ และได้ตรัสแก่พระสันเพชดายาน คำที่ว่าสมเด็จพระโลกุตมาจารย์ยังเสวยทุกขเวทนาอาพาธนี้ จะมิผิดหรือ คำทั้งสองนี้ไม่ต้องกัน อายังปัญโห อันว่าปริศนานี้เป็นอุภโตโกติตวานุปัตโต มาถึงพระผู้เป็นเจ้า ขอพระผู้เป็นเจ้าจงระงับดับเสียซึ่งความสงสัยณกาลบัดนี้ เถโร พระนาคเสนเถราธิบดี จึงวิสัชนาซึ่งอุภโตโกติปัญหาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร ทุกขเวทนาอันเป็นมูลแห่งอกุศลกรรมนั้น สมเด็จพระสันเพชรพุทธเจ้ามิได้เสวย เวทนาทั้งหลายย่อมเกิดแต่เหตุแปดประการดังนี้ ดูกระบพิตรพระราชสมภาร เหตุแปดประการคือสิ่งใดเล่า ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร ได้แก่วาตะสมุฏฐานประการหนึ่ง ปิตตะสมุฏฐานประการหนึ่ง เสมหะสมุฏฐานประการหนึ่ง สันนิปาติกาประการหนึ่ง อุตุปริณามชาประการหนึ่ง วิสมะปริหารชาประการหนึ่ง โอปักกมิกาประการหนึ่ง กัมมวิปากชาประการหนึ่ง สิริเป็นเหตุแปดประการฉะนี้ เวทนาย่อมบังเกิดด้วยเหตุแปดประการเหล่านี้ขอถวายพระพร ที่โลกว่ากันว่า บุคคลเสวยเวทนาด้วยกรรมนี้ผิดหาจริงไม่บพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีมีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา เวทนาที่เสวยทุกข์ด้วยเหตุ7ประการคือ วาตสมุฏฐานประการหนึ่ง ปิตตสมุฏฐานประการหนึ่ง เสมหะสมุฏฐานประการหนึ่ง สันนิปาติกาประการหนึ่ง อุตุปริณามชาประการหนึ่ง วิสมะปริหารชาประการหนึ่ง โอปักกมิกาประการหนึ่ง สิริเป็นเหตุ7ประการดังนี้ เป็นกรรมสมุฏฐานเกิดแต่กรรมสิ้น จะได้พ้นจากกรรมไปหาไม่ได้พระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ขอถวายพระพร ถ้าฉะนั้น ท่านจะว่าไว้เป็นส่วนๆ แต่ละส่วนมีลักษณะต่างๆกัน ต้องการอะไรเล่า มหาราชะ ขอถวายพระพร ว่าโตลมนั้นเล่า กำเริบด้วยเหตุ10ประการ เหตุ10ประการนั้นอย่างไร เหตุ10ประการคือ กำเริบด้วยเย็นประการหนึ่ง กำเริบด้วยบริโภคเหลือขนาดประการหนึ่ง กำเริบด้วยยืนนานนักประการหนึ่ง กำเริบด้วยตั้งความเพียรจนเกินไปประการหนึ่ง กำเริบด้วยวิ่งมากนักประการหนึ่ง กำเริบด้วยงานหนักนักประการหนึ่ง กำเริบด้วยกรรมวิบากประการหนึ่ง สิริประสมเป็น10ประการด้วยกัน และเวทนาทั้งหลายนี้ จะเกิดขึ้นในอดีตก็หาไม่ จะเกิดขึ้นในอนาคตก็หาไม่ ย่อมเกิดแต่ในภพปัจจุบันฉะนี้ จะว่ากองเวทนาทั้งปวงเกิดแต่กรรมสิ่งเดียวอย่างไรได้ ส่วนปิตตะสมุฏฐานนั้นเล่า ปิตตะแปลว่าดี ดีกำเริบด้วยเหตุสามประการ เหตุสามประการนั้นอย่างไร คือเย็นนักประการหนึ่ง ร้อนนักประการหนึ่ง บริโภคอาหารไม่เสมอประการหนึ่ง สิริเป็นสามประการด้วยกัน เสมหะสมุฏฐานนั้นคือ เสมหะกำเริบด้วยเหตุสามประการคือ เย็นนักประการหนึ่ง ร้อนนักประการหนึ่ง บริโภคอาหารนัก ดื่มน้ำนักประการหนึ่ง สิริเป็นสามประการด้วยกัน ลมและดีและเสมหะทั้งหลาย กำเริบขึ้นด้วยเหตุเหล่านี้แล้ว ย่อมเจริญระคนปนกัน ทำเวทนาอันเป็นส่วนแห่งตนแห่งตนให้บังเกิดขึ้นแก่คนทั้งหลาย ขอถวายพระพร อันหนึ่ง เวทนาที่เป็นอุตุปริณามชานั้น ย่อมเกิดขึ้นด้วยความแปรปรวนแห่งฤดู เวทนาที่เป็นวิสมะปริหารชา ย่อมเกิดขึ้นด้วยการรักษาอิริยาบถไม่เสมอ เวทนาที่มีความเพียรเป็นปัจจัยเป็นเหตุเป็นกิริยาก็มี มีกรรมเป็นวิบากเกิดขึ้นด้วยอำนาจผลแห่งกรรมก็มี เวทนาที่มีกรรมเป็นวิบาก ย่อมเกิดด้วยสามารถแห่งกรรมที่สัตว์ได้กระทำไว้ในชาติปางก่อน เวทนาที่เกิดแต่กรรมวิบาก มีน้อยนักหนา ที่เกิดแต่เหตุนอกนั้นมากกว่า ชนพาลที่ไม่มีวิจารณปัญญาทั้งหลาย ย่อมอ้างว่า เวทนาทั้งปวงเกิดแต่กรรมวิบากอย่างเดียว กรรมนั้นเว้นไว้แต่พระพุทธญาณ ไม่มีใครสามารถจะกำหนดรู้ได้ มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร ที่อาตมาภาพถวายพระพรไว้ว่า ศิลาอันเป็นสะเก็ด กระทบพระบาทสมเด็จพระโลกนาถ ให้พระองค์เสวยทุกขเวทนานี้ จะเป็นด้วยวาตสมุฏฐานและปิตตสมุฏฐานเสมหะสมุฏฐานสันนิปาติกาอุตุปริณามชาวิสมปริหารชา และโอปักกมิกาอย่างไรนั้นหามิได้ สะเก็ดศิลากระทบพระบาทเข้านี้ ด้วยสามารถพระเทวทัตนั้น ผูกเวรพระสัพพัญญูมากกว่าแสนชาติ พระเทวทัตคิดว่า อาตมาจะกลิ้งศิลานี้ให้ตกทับพระพุทธเจ้า ให้ถึงแก่มรณาสัน คิดแล้ว พระเทวทัตก็กลิ้งศิลาลงมาเร็วพลัน อันเยทเวเสลา ครั้งนั้นยังมีศิลาสองก้อน เข้ารับเอาศิลาที่พระเทวทัตกลิ้งลงมาทเวหัตถาวิยะ เปรียบเหมือนรับไว้ด้วยมือทั้งสอง มิให้กลิ้งไปถูกต้องพระตถาคตได้ ศิลาที่พระเทวทัตกลิ้งไปนั้น ก็ติดค้างอยู่บนศิลาทั้งสอง ครั้นกระทบกัน ศิลานั้นก็แตกเป็นสะเก็ดตกลงมาด้วยกัน สะเก็ดศิลานั้น กระเด็นมากระทบพระบาทสมเด็จพระโลกนาถเจ้า ยังพระโลหิตห่อให้บังเกิด จึงได้เสวยทุกขเวทนา ทุกขเวทนานี้ เกิดด้วยกรรมวิบากก็ว่า เกิดด้วยพระเทวทัตกระทำก็ว่า และเวทนาที่จะบังเกิดด้วยสิ่งอื่นคือมูลแห่งอกุศลที่พระองค์กระทำแล้วหาไม่ได้ และจะเกิดด้วยวาตสมุฏฐานเป็นต้นก็หาบ่ไม่ได้ และจะเกิดด้วยเหตุเจ็ดประการ มีวาตสมุฏฐานเป็นต้นนี้เข้าแซมแทรกก็หาไม่ได้ จะว่าเป็นด้วยวิบากแห่งอกุศลกรรมหรือ หรือจะว่าเกิดแต่พระเทวทัตกระทำก็ตามแต่จะว่าเถิด อุปมาฉันใด อุปไมยดุจบุรุษผู้หนึ่ง จะกระทำนา มีผู้หนึ่งเอ็นดูให้นา มีผู้หนึ่งเมตตาให้ข้าวปลูก ครั้นบุรุษผู้นั้น ได้ถากไถสำเร็จการแล้ว จึงเอาข้าวปลูกที่เขาให้นั้น หว่านลงในนา ครั้นนานมาพืชนั้นไม่จำเริญ จะโทษเอาใคร จะโทษผู้ให้เนื้อนาว่าให้เนื้อนาไม่ดีหรือ หรือจะโทษเอาผู้ให้ข้าวปลูกว่าให้ข้าวปลูกไม่ดีก็ตามที่จะว่า ความข้อนี้อุปมาฉันใด เบื้องว่าสมเด็จพระบรมโลกนาถ เจ็บพระบาทเสวยทุกขเวทนา เอสาเวทนา เวทนานี้ จะว่าเกิดด้วยกรรมวิบากหรือ หรือจะว่าเกิดด้วยกิริยาที่พระเทวทัตกระทำก็ตามแต่จะเปรียบความ เหมือนข้างหนึ่งให้นา ข้างหนึ่งเมตตาให้พืชข้าวปลูก นัตถัญญาเวทนา เวทนานี้เป็นเวทนาเกิดด้วยเหตุอื่นหาไม่ได้ อันหนึ่ง จะอุปไมยถวายบพิตรพระราชสมภาร ปานดุจบุรุษผู้หนึ่ง บริโภคอาหารเข้าไปไม่สบาย ชายนั้น จะโทษเอาท้องว่าท้องไม่สบายเองหรือ หรือว่าชายนั้น จะโทษเอาอาหารก็ตามที่จะว่า มหาราชะ ขอถวายพระพร เวทนานี้ก็เหมือนกัน จะว่าเกิดแต่กรรมวิบากก็ว่า จะว่าเกิดแต่กิริยาที่พระเทวทัตกระทำก็ว่า นัตถัญญา จะว่าเวทนาเกิดแต่เหตุอันอื่นหาไม่ได้ ประการหนึ่งเล่า อันว่าเวทนาเป็นกรรมวิปากชา คือที่เกิดแต่ผลแห่งอกุศลกรรม ที่พระองค์กระทำไว้แต่หนหลังนั้น และเวทนาที่เกิดด้วยวิสมะปริหารนี้ ไม่มีเป็นอันขาดแก่พระโลกนาถเจ้า และเวทนาที่เกิดด้วยเหตุหกนอกกว่านี้ คือนับแต่วาตะสมุฏฐานเป็นต้น ตราบเท่าจนโอปักกมิกาอาพาธนั้น ย่อมมีแก่พระองค์ แต่มิอาจกระทำย่ำยีให้พระองค์สิ้นสังขารได้ บพิตรพระราชสมภารพึงสันนิษฐานเข้าพระทัยด้วยประการดังนี้ มหาราชะ ขอถวายพระพร ประการหนึ่ง ในจตุมหาภูตกายแห่งสมเด็จพระมหากรุณานี้ ย่อมมีเวทนาที่เป็นอิทธารมและอนิถารม คือเป็นสิ่งที่พึงใจและไม่พึงใจ กับดีและชั่วตกลงไป เปรียบดุจก้อนดิน อันคนทั้งหลายโยนไปบนอากาศแล้วตกลงบนพื้นปฐพี ก้อนดินนั้น ตกลงมาถูกแผ่นดิน ด้วยกรรมหนหลังของแผ่นดินนั้นหรือประการใดขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา แผ่นดินจะมีเจตนาที่จะกระทำกุศลอกุศลด้วยเหตุอันใดหาไม่ได้ และก้อนดินทิ้งขึ้นไปตกลงมาเหนือแผ่นดินด้วยเหตุเป็นปัจจุบัน ไม่ใช่กรรมที่แผ่นดินกระทำไว้ในก่อน พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า มหาราชะ ดุรานะบพิตรพระราชสมภาร แผ่นดินเป็นฉันใด พระตถาคตเจ้าบรมบพิตรก็พึงทรงเห็นว่าเป็นฉันนั้น สะเก็ดตกลงถูกพระบาทของพระองค์ โดยพระองค์มิได้กระทำกรรมอันใดอันหนึ่งไว้ในการก่อน ก็เป็นเหมือนก้อนดินตกลงมาเหนือแผ่นดิน โดยไม่ได้กระทำกรรมไว้ในชาติก่อนนั้น นี่แหละ บพิตรพระราชสมภาร พึงเข้าพระทัยเถิดว่า สะเก็ดศิลา มากระทบพระบาทสมเด็จพระบรมโลกนาถนี้ จะเป็นด้วยกรรมพระองค์เจ้ากระทำมาหาบ่มิได้ อันหนึ่ง เปรียบปานดุจหนึ่งว่า คนทั้งหลายอันทำลายและขุดซึ่งแผ่นดิน แผ่นดินนั้น ได้กระทำกรรมหนหลังไว้หรือบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีมีพระราชโองการว่า ณหิพันเต ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญ แผ่นดินนั้น จะว่าได้กระทำกรรมอันใดไว้แต่ก่อนหามิได้ พระนาคเสนถวายพระพรว่า สะเก็ดศิลากระทบพระบาทพระชินสีเจ้านั้น จะเป็นด้วยกรรมที่พระองค์กระทำไว้แต่ก่อนหามิได้ ประการหนึ่ง เมื่อสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถประชวรลงพระโลหิตนั้น จะเป็นด้วยกรรมหนหลังอันใดอันหนึ่งก็หาไม่ได้ เป็นด้วยอาพาธนั้น มีสันนิบาตเป็นปัจจัยอย่างเดียว ประการหนึ่ง อาพาธสิ่งไรที่เกิดในกายและจิตของสมเด็จพระพิชิตมารเจ้านั้น จะได้เกิดด้วยกรรมของพระองค์ก็หาไม่ได้ และอาพาธนั้น เกิดด้วยเหตุหกประการเหล่านั้น นับแต่วาตะสมุฏฐานไปจนถึงโอปกมิกาสมุฏฐาน มหาราชะ ขอถวายพระพร สมเด็จพระผู้มีพระภาคพิชิตมารโมลีผู้ล่วงเสียซึ่งเทพพยดา มีพระพุทธฎีกาโปรดประทานเทศนาไว้ ในมลิยสีวกะวยากรในสังยุตตนิกาย เป็นดังดวงพระราชรัญชกรแห่งสมเด็จบรมกษัตราธิราชอันประทับไว้ มีความว่า ดูกระสีวกะพราหมณ์ เวทนาทั้งหลายบางเหล่า ที่มีดีเป็นสมุฏฐานก็ดี ที่มีเสมหะเป็นสมุฏฐานก็ดี มีลมเป็นสมุฏฐานก็ดี มีสันนิบาตเป็นปัจจัยก็ดี เป็นอุตุปริณามชาก็ดี ย่อมบังเกิดขึ้นในร่างกายนี้ เวทนาทั้งหลายเหล่านั้น บังเกิดขึ้นอย่างไร ท่านพึงรู้โดยแจ่มแจ้งด้วยตนเองตามธรรมดาอย่างนั้น ความรู้แจ้งเช่นนั้น เป็นสัจจะสมมุติของสัตว์โลก สมณะและพราหมณ์ทั้งหลาย ย่อมมีวาทะและความเห็นในเวทนาเหล่านั้นว่า บุรุษบุคคลนี้ ย่อมเสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ หรือเป็นแต่กลางๆไม่ใช่ทุกข์ไม่ใช่สุข เวทนาทั้งปวงนั้น มีกรรมที่ทำไว้แล้วในกาลก่อนเป็นต้นเหตุดังนี้ สมณะและพราหมณ์ทั้งหลายนั้น ย่อมแล่นล่วงสิ่งที่ตนรู้แล้วเอง และสิ่งที่เขาสมมุติว่าเป็นของจริงในโลกเสีย เพราะเหตุนั้น เราผู้ตถาคตจึงกล่าวว่า ความเห็นของสมณะและพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ผิดจากมิจฉาทิฏฐิดังนี้ สมเด็จพระบรมศาสดาโปรดประทานไว้ในสังยุตตนิกายฉนี้ มหาราชะ ขอถวายพระพร สมเด็จพระพิชิตมารเจ้า เผาเสียซึ่งอกุศลสิ้นไปไม่มีเศษ จึงได้สำเร็จพระสัพพัญญุตญาณ จะได้เสวยเวทนาเกิดแต่กรรมวิบากทั้งสิ้นนั้นหาไม่ได้ ทาเรหิ พระองค์จงทรงเข้าพระทัยดุจในที่วิสัชนามานี้ สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชาเฉลิมกษัตริย์ มีพระราชโองการตรัสว่า สาธุสาธุสัมปติฉามิ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ตามที่พระผู้เป็นเจ้ากล่าวมานี้ดีนักหนา โยมจะรับคำของพระผู้เป็นเจ้าจำไว้ในบัดนี้ภควโตนิระวเสสังอกุสลังเฉตวา สัพพัญญุตังปัตตปัญหา สัพพัญญุตังปัตตปัญหาเป็นคำรบ8จบเพียงนี้